เมืองไทยเล่นกันสามปีสี่ปีห้าปีไม่จบเนี่ยพี่อัดต้องเกี่ยวข้องหมดเลยคดีต่อไปลุงพลพี่
คือคดีลุงพลนะครับ
ยังไง
ในในในส่วนตัวเนาะ
ครับ
ผมก็มั่นใจว่าที่ตำรวจเขาจับกุม แต่การรวบรวมพยานหลักฐานนะมันใช้เวลานาน
ครับ
มันทำให้เกิดข้อพิรุธน่าสงสัย แต่ตัวภรรยาเขาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องตั้งแต่แรกแล้ว ผมก็บอกตำรวจชุดทำคดีแล้วก็บอกอัยการตั้งแต่แรกแล้วว่า คือป้าแตนเนี่ยเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการ ร่วมรู้ตั้งแต่แรก
ครับ
นะ แต่ เขาอาจจะมารู้รู้ตอนหลังการนั้นก็เป็นเรื่องนึงแต่ในตอนก่อก่อเหตุใหม่ๆหรือในในช่วงเวลานั้นนะ ป้าแตนนะเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรอก
ครับ
นั้นจะไปเอาเขา มันมันผมว่ามันไม่น่าจะ สมเหตุสมผล จนลุงพลเนี่ย มันมันใช้เวลาในการพิสูจน์นาน นะครับซึ่งถามว่าลุงพลมีโอกาสรอดในชั้นอุทธรณ์ฎีกาไหมมี นะในมุมผมมีแต่ว่าถ้าถามว่าคนทำคือใคร
ครับ
ถ้าเอาส่วนตัวผมนะ ก็ไม่พลาดหรอกเป็นคนที่ตำรวจดำเนินการนั่นแหละเพียงแต่ว่าหลักฐานที่มี มันเพียงพอไหมที่จะผิดคนในข้อหา ในข้อหาร้ายแรง
ครับ
เนาะ
เออตอนนี้พี่พี่อัดพูดดีนะคือพี่อัด ไม่ต้องไปพูดหรอกว่าใครผิดใครถูกเพราะพี่อัดอยู่ในวงการนี้มันวัดกันที่หลักฐาน
ใช่
วัดกันที่กลยุทธ์ที่จะสู้ใช่ไหมอันนี้พี่อัดบอกว่าพอการทำคดีมันนานหลักฐานมันสูญหายไป
คือคือการต่อสู้คดีของทีมทนายความของลุงพล
ครับ
ผมมองว่าเขาผิดพลาดตั้งแต่ สู้คดีแล้วไปอ้างหมาอ้างอะไรอ้างเด็กเดินขึ้นเขาไม่ได้
ครับ
ไม่ใช่ถ้าเป็นผมสู้
ครับ
ผมสู้เหมือนคดีแตงโม การเก็บตัวอย่างเส้นผม
ครับ
คุณเก็บ คุณเก็บยังไง
ครับ
ก็เนี่ยเหมือนแตงโมนะคุณมาเก็บเส้นผมเจอเส้นผมแตงโมอยู่ท้ายเรือกับเรือด้านซ้ายด้านขวา ใช่ไหมสามเส้นเนี่ย
ครับ
แล้วคุณมาเก็บครั้งที่สี่ครั้งที่ห้า เรือทั้งลำเนี่ยคุณมาเก็บครั้งที่สี่มันมีความน่าเชื่อถือไหมล่ะ มันเริ่มมีความน่าเชื่อถือแล้ว แล้วมันอยู่ใต้กาบเรือด้านซ้ายด้านขวาในเมื่อแตงโมตกกาบเรือด้านซ้ายแล้วเส้นผมมันจะไปอยู่ด้านขวาได้ไง อ่าถูกไหม
ครับ
อ่ากาบเรือด้านซ้ายอยู่ข้างใต้ มันตกเรือไป เรือมันพุ่งไปหน้าหนึ่งวินาทีสี่เมตร
ครับ
ใช่ไหมหลักกลศาสตร์เรือพุ่งไปหน้าสี่เมตรพอตกไปปุ๊บเรือมันไปหน้าแล้วสี่เมตรแล้วเส้นผมจะไปติด กาบเรือด้านซ้ายด้านขวาได้ไงอ่าเช่นเดียวกันคดีเนี้ยตำรวจเอาหลักฐานอะไร เส้นผม น้องชมพู่
ที่มาเจอในพื้นรถ
กับเส้นผมเส้นผม ในรถของลุงพลกับเส้นผมบนเขา
ครับ
มันใช้ซิงโคตอนปรากฏว่าเป็นเส้นเดียวกันสามเส้น แล้วถามว่า เก็บตอนไหนอ่ะ เออแล้วเชื่อถือได้ไหม แล้วมีดของกลางที่สับผมอยู่ไหน แล้ว ตรวจดีเอ็นเอเส้นผมไหมว่า รอยสับเนี่ยเกิดจากรอยอะไร หลักการสู้มันต้องสู้ตรงนี้
ครับ
ถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าเส้นผมเนี่ยซึ่งอย่าลืมว่าเขามัดเราได้เส้นผมนะ
ครับ
เราต้องแก้ที่เส้นผม ถูกไหม
ครับ
ไอ้โทรศัพท์เนี่ยมันมีเครื่องเดียว มันยัง อะไรมันก็ยังพอมีสู้ได้แต่เส้นผมอะที่เขามัดคุณว่าพอใช้เครื่องซินโครตรอนในการตรวจเพราะว่าเป็นเส้นเดียวกันที่บนเขากับในรถคุณเป็นเส้นเดียวกันผมถามว่าแล้วผมเช่าเส้นผมมาอยู่ในรถได้ยังไง
ครับ ครับ
เพราะมันมันอยู่บนเขาถูกไหม
ครับ
เออแล้วคุณบอกคุณมีสามสามเส้นทำไมมีสามเส้นที่ตัดอ่ะไอ้สามสิบเส้นทำไมไม่ตัด ถูกไหมโท
ครับ
นี่คือหลักการต่อสู้เหมือนที่ผมบอกคดี คดีคดีที่ผมพูดนั่นแหละว่าคดีมันคดีวัยสามสิบล้านอ่ะ
จริงอย่างนี้อันนี้ผมมันก็เป็นคนดูข่าวนะ ผมก็มองว่าโอ้โหมันไปตั้งหลายเดือนแล้วอ่ะอยู่ดีมาขอค้นกันใหม่แล้วมาเจอผมแล้ว
เกือบสองปีอ่ะ
แล้วถ้าผมถามว่า ผมเนี่ยไปล้างคาแคร์ดูดฝุ่นไม่รู้กี่รอบแล้วอยู่ดีมาเจออีกเนี่ยเห็นมาเกือบสองปีคุณเอามาใส่ให้ผมหรือเปล่าผมก็สู้อย่างนี้ได้นะ
ก็ถึงถามก็ถึงถามว่าหลักการสู้มันต้องสู้เรื่องเส้นผมนั่น ไอ้ไอ้เส้นผมเด็กอ่ะ ถ้าบนรถมันต้องดูไทม์ไลน์เวลา
ครับ
แต่นี่มันหลังเกิดเหตุก่อนเกิดเหตุอะไรเนี่ย
ครับ
มันต้องมาดูว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย เราเจอเส้นผมเนี่ย
ครับ
เจอเป็นกระจุกหรือเจอสามเส้น
ครับ
หรือเจอกี่เส้นเวลาเราถามเราถามอย่างนี้
ครับ
นี่ผมเข้าใจว่าทีมทนายความเขา เนี่ยไม่เข้าใจเรื่องการต่อสู้คดีเรื่องของทางด้านเทคนิค
ครับ
นะ เรา อย่างที่ผมบอกว่าผมมาชำนาญเรื่องการต่อสู้คดีในศาล
ครับ
ผมไม่ไม่ต้องมาถามผมมาตราไหนผมไม่รู้
ครับ
นะผมจำได้อยู่สามมาตราประเทศไทยหนึ่งห้าเจ็ดสองร้อยเพราะผมดำเนินคดีเจ้าที่รัฐก็ สองมาตรานี้เป็นหลักแล้วแต่จริงหลักการต่อสู้คดีผมไม่รู้หรอกว่าจะยังไงแต่การต่อสู้คดีคือทำให้ศาลสงสัย
ครับ
ยกประโยชน์ความสงสัยไปคุณให้แก่จำเลย แค่นั้นเองถ้าหลักการต่อสู้คดีนะ
อืม ครับ
แต่นี้เราเราพูดตรงๆว่าประเด็นเนี้ย ถ้าถามเราส่วนตัว
ครับ
เราก็เชื่อว่าเป็นคนทำแหละแต่จะหลักฐานอะไรไปมัดเขา
เอ่อ พี่อาจกำลังบอกว่าคดี ไทม์ไลน์เวลารถขี่ออกไปตอนนี้น้องชมพู่ไปตอนนี้กลับมาตอนนี้พี่อาจบอกพวกนี้อ่อนหมดแต่ที่เขากำลังจะเล่นเราเล่นเรื่องผมอย่างเดียวถูกไหม
คือคือตรงอื่นมันมันแก้ง่ายแต่เส้นผมเนี่ยคุณต้องแก้ให้ได้ว่า
ครับ
ที่มาเส้นผมคืออะไร
นี่แหละ
ก็เหมือนคดีแตงโมที่ตายตายที่ศาลอาญายกฟ้องผมเนี่ย
ครับ
พอผมสามารถพิสูจน์ได้ว่าไอ้เส้นผมสามเส้นเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมาเจอครั้งที่สี่
ครับ
แล้วมาเจอตรงไหนมาเจอกับเรือด้านซ้ายด้านขวาแล้วแตงโมตกกับเรือด้านซ้ายจะมาอยู่ด้านขวาได้ไง
ครับ
คนตกเรือกับเรือด้านซ้ายเส้นผมยังไงมันก็ต้องมาอยู่ที่ด้านซ้ายดิทำไมต้องมาอยู่ข้างเบาะ ซอกเบาะที่แซนนั่ง
ครับ
หรือมาอยู่ตรงกับเรือด้านซ้ายที่อยู่ใต้น้ำแล้วเวลาเรือวิ่งแปดนอตอ่ะความเร็วสิบห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ มันก็ต้องน้ำพัดไปหมดแล้ว
ครับ
นี่คือตรรกะง่ายๆเวลาการต่อสู้คดีถูกไหม
ครับ
อืม
ก็ได้แต่นั่งดูอยู่ว่าเขาจะ
คือก็ต้องรอดูว่าศาลอุทธรณ์ จะคิดเหมือนที่ผมคิดไหม
ครับ
แต่ถ้าถามผมนะเขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะ ยกฟ้องได้ หรืออาจจะลงโทษยืนตามศาลชั้นต้นก็ได้
ครับ ก็รอติดตามมันต่อไปเพราะแต่ละคดีเป็นมหากาพย์
มัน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 ยังไม่มีอะไรที่มันเป็นเป็นฟิกที่ตายตัว
ครับ
มันยังมันขึ้นอยู่ดุลพินิจของศาลแต่ละศาลไม่เหมือนกัน
ครับ
ณขณะนี้
ครับ
เราทำงานด้านการปราบปรามอาชญากรรม
ครับ
ของ ปราบปรามการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
หลายๆคดีนะครับผมจะบอกว่า คดี call center นะเราก็อยากจะบอกประชาชนว่า ทุกคนนะ ต้องรู้ว่า รู้ตัวเอง
ครับ
เวลาคุณรับโทรศัพท์จาก call center คุณต้องตั้งสติ เขาถามคุณมีกสิกรไทย พี่ไม่มีกสิกรไทยแล้วพี่ก็ต้องตัดสายทิ้งแล้วสิ่งแรกคือเขาโทรมาปุ๊บเนี่ย พี่ก็ต้องตัดสายทิ้ง
ครับ
แล้วก็ต้องบอกเบอร์เขา นะครับผู้สูงอายุ คนในบ้านก็ต้องแนะนำ ว่า call center โทรมา ถ้าบอกว่าธนาคารธนาคารนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ ต้องบอกให้แม่ตัดสายทิ้ง นะเพราะนั้นทุกคนก็ตกเป็นเหยื่อเขาหมด ถูกไหมอันนี้คือต้องบอกเลยทุกวันนี้ call center ไม่ได้ลดลง นะ อีกประเด็นหนึ่งคือ เรื่องของการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐ นับวันนับวันการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย มันเหิมเกริมมากขึ้นมันกล้ากระทำความผิดมากขึ้น
ครับ
เพราะจุดอ่อนของเจ้าหน้าที่รัฐคือว่าเวลาที่เราไปดำเนินคดีตามกฎหมายร้องทุกข์กล่าวโทษ มันจะต้องส่งไปยังปปชปปท
ครับ
มันการพิจารณาในการ ทำเรื่องนี้มันนาน
ครับ
นานแม้กระทั่งคนกระทำความผิดเนี่ยทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันก็ยังยังเป็นข้าราชการอยู่แต่หากมีการร้องเรียนไปแล้วเนี่ยมีการรับเป็นคดีแล้วเนี่ย ทุกหน่วยงานราชการต้องให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ครับ
แล้วถ้าเขาไม่ผิดข้าราชการก็กลับมา ผมว่าเรื่องนี้แล้วก็ชดเชยเข้าไปแต่เรื่องนี้มันมัน มันถ้ามันมีการไต่สวนแล้วมันมีมูลอ่ะแค่บอกว่ามีมูลก็ต้องให้ออกจากราชการแล้ว ตอนนี้มันก็เป็นเรื่องหนึ่งเนาะ เรื่องบุหรี่ไฟฟ้า เรื่องสำคัญคือ วันนี้ กลุ่มคนจีนสีเทาเนี่ย ไม่ได้แค่นำเข้ามาจากต่างประเทศแล้วนะเข้ามาผลิตในในเมืองไทยเป็นเครื่องจักรเลยผลิตเอง
ครับ
ผลิตในไทย
ครับ
แล้วคิดดูมีการจ่ายส่วยให้กับเจ้าหน้าที่รัฐเกือบทุกหน่วยงานอย่างเงี้ยโดยเฉพาะกรมศุลกากรที่ลักลอบนำอุปกรณ์พวกน้ำยาพวก เนี่ยต่างๆมาให้ให้ผลิตในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
สิ่งเหล่านี้ คนที่รับผิดชอบเนี่ยก็ต้องดำเนินการกับเจ้าหน้าที่รัฐอย่างจริงจัง นะ เรื่องที่สุดสำคัญที่สุดคือ ทุกวันนี้ที่เราทำ ปัญหาของประเทศไทยเนี่ย มันเกิดจาก การที่ผู้รักษากฎหมายไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง นะครับแล้วก็ การทำงานของ ของตำรวจเองเนี่ย คนที่มีเส้นสายก็ได้ดิบได้ดีคนไม่มีเส้นสายก็ ไม่รู้จะ